ว่ามันมีตัววิ่งข่าว
นั่นน่ะที่เป็นรูปคน
นั่นแหละ Data New Data Picker อ่ะ
Double click ขึ้นมาเลย
ใช่ไหม
ใช่ใช่ new trigger
New Data Picker คือตัววิ่งข่าว
ก็คือเราต้องเปิดTEMTAขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเปิดตัวโปรแกรม
เออ
โอ้ย
TEMTA ยังไม่ได้ปิดเนาะอ๋อก็เปิดได้โอเค
อ่า
เราก็เราคลิก
ลากตัวเดียวนะนี่ลากทุกตัวป่ะหรือลากตัวเดียว
ทีนี้ driver มันไอ้ driver VGA มันแปลกๆก็เลยไอ้นั่นก่อนแล้วเอา
อ๋อ driver นี่
double click ไปเลย double click ไอ้ตัววิ่ง
double click ข้างบน double click ไปเลย
เดี๋ยวสอนตัวนี้ก่อนผมงง
อ่า
เนี่ยตัวนี้คือตัววิ่งข่าว ถ้าจำ Data Picker เอ้ยจำไอ้ตัวที่เราผูก
แล้วก็
Data วิ่งตัววิ่งได้ใช่ไหมวิ่งข่าวอ่ะไอเนี้ยจะคล้ายๆกันแต่ว่าจะเขียนโปรแกรมออกมาจากมาข้างนอก เอาลองเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ เราก็เลือกไฟล์ text ที่เขาดึงมาฮะแล้วก็ดึงมานี่ปุ๊บเนี่ยก็จะมีข่าวแต่ในข่าวเราก็กดวิ่งเลย ตัวนี้มันก็จะเป็น เนี่ย
เอยอ๋อพี่ต้องไปเปิดไอ้นั่นก่อน
ผมทำเพลงนี้
เปิดไหน อ๋อ เปิดไอ้นั่นใช่ไหม
เออ
ลิงก์ข้างล่างนะเดี๋ยวนะ
ไปที่
Control
Network
เล่น
C เนี่ยต้องไปเปิดนี่ก่อน
สตาร์ตรงนี้ไม่ต้องนะ
เออไม่ต้อง
แต่ธรรมดาเซตครั้งเดียว
อ๋อก็คือเดี๋ยวมันซ้ำ
เราเปิดปิดโปรแกรมใหม่ ปิดโปรแกรมนี้ก่อน เออ เปิดใหม่
สมมติที่เขาจะเขียนข่าวมาให้ใช่ไหม แล้วก็เพย์เลยตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม
แล้วมันไปออก ที่โปรแกรมเอาอ๋อวิ่งข่าวข้างล่างของ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ก็เหมือนกับที่เราจะดูด Data ลิงก์ทีเนี้ยเข้ามาคล้ายๆกัน
CG อืมแล้วเขาจะเอาเขียนข่าวมายังไงคะ
เจ๋ง
ก็เดี๋ยวเขาจะเขียนข่าวแล้วแชร์ไฟล์มาแล้วก็วางในถังนี้ไง
เราต้อง import ไหม
ใส่รายชื่อนักเตะ
หรือว่าไม่ต้อง import
ก็คือ จริงๆอ่ะถ้าเกิดเขามีถังกลางใช่ไหมเป็น
อ๋อ อันนี้
NAS เนี่ย
แสดงว่า
เขาอ่ะก็จะมีหน้าที่ดึงไฟล์เทคเข้ามาในใส่เครื่องนี้
ไปแก้นี้ได้เลย ใช่ ไม่ต้องมานั่งทำอะไร
แล้วค่อยมา run
อ๋อ
แก้แค่นี้แล้วก็วางข้างใน
อ๋อก็คือเป็นไฟล์ text ธรรมดานี่แหละ
เออ
เป็นไฟล์เทคเลยว่า
ใช่
วันนี้ ข่าวเที่ยงก็เป็นไฟล์หนึ่ง อันหนึ่งไปเป็นข่าวอะไรเงี้ย
ก็คือง่ายๆโต๊ะข่าวกีฬาข่าวเที่ยงข่าวเจ้าเนี่ยก็เราพิมพ์เสร็จปุ๊บเราก็โยนมา
เอาเนี่ย
ใส่เครื่องนี้แหละหรือ
เป็นไฟล์เทค
เราก็แค่เลือกไฟล์
อาจจะโยนในถังกลาง แล้วเราก็ดึงจากถังกลางมาใช้
แล้วเราวิธีการดึงมาใช้อ่ะค่ะ
อืม
เดี๋ยวดูในนี้กัน สอนนี้กันก็คือ ตัวเนี้ยเห็นไหมมันมีบาร์ มันมี
อืม
บาร์สามมันมีองค์ประกอบอยู่สามอันคือบาร์ตัววิ่งแล้วก็ตัว ไอตัวข้างหน้าข่าวอ่ะ ตัว bug อ่ะ
ตัวไอคอนไอตัววิ่งไอตัวหมุน
อืม
นี่แหละ มันก็คือจากตรงนี้ ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือนี่สามอันนี้ เห็นไหม ไอเนี้ยคือ
อ๋ออ๋อ
จำนี้ได้ว่าคือ scene
อ๋อ
ที่เรา export ออกมาที่บอกว่ามันจะ save ออก save scene ออกมา ตั้งชื่อ
ค่ะ
file name อ่ะ ก็คือตัวนี้แหละ เราต้อง add มา
อ๋อ
2 อันก็คืออันนึงจะเป็น background อันนึงเป็นไฟล์ text แล้วก็ในไอ้
เรียว
VRV ตัวนี้คือตัวที่เรา convert จากตัว sequence ออกมาเป็น VRV เนี่ยประกอบด้วย3อย่าง
ที่เป็น
อืม
ทีนี้ถ้าเราอยากจะดูว่าตรงนี้มันคือตรงไหนเนี่ยเราก็ดูตรง
Open Scene
สมมติเอาใหม่
เออ
เป็นหน้าใหม่นะเนี่ยเสร็จปุ๊บแล้วก็ Open Scene มันตัววิ่งมันจะอยู่ใน
ดีนิว่า
ไดดี
นิว่าติ
หรือว่าเทคแล้วก็เนี่ย
ตาพัด
เป็นสพัดเนี่ยหรือ new
เออ เออ เป็นตาพัด แล้วก็
แล้วก็ new data picker
ข้างบน ในดาราติ๊กเกอร์
resource
ไปที
แล้วก็ scene file เนี่ย
่
scene file ที่เขาเก็บก็คือตัว ดูก่อน เนี่ยใน scene file แล้วก็ background กับ text core
เออ
ที่เราใช้2นะ
เปิดมาดูก็ได้
ก็คือตัวนี้
อ๋อมันลิงก์กัน
background เราเปิดมาก่อน background คือตัวนี้เห็นไหม
สามารถเปลี่ยน background ได้
Background ก็คือตัวข้างหลัง
ตัวขาว
แล้วก็เทคก็
แล้วก็ text ก็คือตัวนี้
อืม
แล้วทีนี้ก็
แล้วก็มาเปลี่ยนเทคเปลี่ยนฟอนต์
เป็นตัว
ก็ได้
แล้วเราก็ save ทับ
ใช่ใช่หรือ
save ทับชื่อเดิม
เปลี่ยนใหม่ก็ได้แล้วแต่เราตั้งชื่อใหม่ก็ได้
เออ อาจจะชื่อเดิมก็ได้อันนี้
ตรงไหนวะ new text core นี่ใช่ไหม
เออ
ปึ๊บเนี่ยเห็นป่ะ
เนี่ยสีนี่ไง
ตรงนี้มันก็มีแค่ตรงนี้มีว่าเราใส่ฟอนต์อะไร
อ๋อมันก็มา
ตั้งอยู่ตรงไหน
เราก็มาแก้ตรงนี้ได้เลย ถ้าเราจะแก้
ใช่ใช่ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนชื่อเราก็แก้ตรงนี้เราก็
เออ
save ทับ
เออ
แล้วตัวนี้เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนเอง ประมาณนั้นเดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยวต้องหยุดตัวนี้ก่อน
ต้องหยุดก่อน
ส่วนไอ้ VRV ก็คือไอ้ตัว
ตัวหมุน
โลโก้ข้างหน้า
โลโก้ใช่ครับใช่
อ๋อไอ้โลโก้ที่อยู่ข้างหน้า
เราอาจจะเปลี่ยนเป็นของสถานีให้มันหมุนหมุนเนี่ยเราก็ต้อง
สมมติหยุดเนี้ย
แปลงเป็นไฟล์ VRV ก่อน
ปึ๊บสมมติตรงเนี้ยเราเพิ่มไอ้นี้มาอันหนึ่ง อันนี้เพิ่มเฉยๆติ้งต่างนะแล้วก็ save กับ
ต้อง save scene as นะ
save scene ไหนวะ
save scene as
save scene as เนี่ย แล้วก็ browse ไปที่อันเดิมนี่แหละ
คือ save ทับเลยใช่ไหมหรือว่า
นี่จะทับเลย
หรือถ้าเราไม่มั่นใจเราก็อาจจะเก็บ
อาจจะ
backup ไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนก็ได้
อ่า
Backup ตัวต้นฉบับไว้ก่อนไว้ในโฟลเดอร์อะไรก็ได้
อันนี้ background เนาะ เนี่ยแล้วก็ save ไปปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ต้อง yes ป่ะ
อืม
overwrite โอเค
Overwrite
save ปุ๊บมาเปิดใหม่ แล้วก็ดึงไฟล์มาปึ๊บปึ๊บ นี่ มาสามเหลี่ยมมาแล้ว
อืม
เออถ้ากับเราแก้ scene นั้นน่ะเฉพาะซีนที่เป็น
พรุ่งนี้นะ
background
อืม
นั่นแหละ ทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเทคที่เขามาเนี่ยที่เขาจะพิมพ์มาเนี่ย เขาก็พิมพ์มาจากโต๊ะข่าว สมมติที่สถานีมันมีโต๊ะข่าวกีฬาโต๊ะข่าวเจ้าข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เขาจะพิมพ์เขาอยากจะประชาสัมพันธ์ตัววิ่งอะไรเขาจะพิมพ์มาเสร็จปุ๊บแล้วก็ส่งมาเราอาจจะไว้ถังกลาง
เราก็ไปดึงมา
แล้วเราค่อยไปดึงมา เก็บไว้ที่เครื่องแล้วก็ browse ตรงเนี้ย add
อ๋อเรา add มัน
แล้วก็เนี่ยเราก็ไม่เราก็ดึงจากตรงเนี้ย เราจะเก็บไว้ตรงไหนก็ได้เราก็ search จากตรงนี้เอา
แล้วเรามีอันใหม่เรากด add เนี่ยเหรอคะ
เรากดคลิกเราเนี่ยคลิกไปสองอันแล้วเราคลิกอันอื่นก็ได้ แล้วก็
อ๋อเข้าใจละมันก็จะมานี่เหรอมันก็จะมา
add เข้าไปแล้วก็ดึง ใช่แล้วอยากสมมติอยากเอาหนึ่งเข้ามาเราก็กดที่หนึ่ง
เนี่ยเหรอ
หนึ่งอันนี้ดิ new หนึ่งเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ปุ๊บ
นี่เหรอ มันจะมานี่เหรอ
เดี๋ยวนะ
เห็นมาเลย
กดอีกที
จึ๊บไม่มา
เดี๋ยวนะต้องปิดก่อนวะ มันต้อง stop ก่อนไหม
เออ
ต้อง stop ก่อนเนาะ
ใช่
อันนี้ เปลี่ยนละ
อืม
ก็คือทุกครั้งที่เขาจะนั่นเขาอาจจะต้องเปลี่ยนทุกครั้งนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่า
คืออ๋อที่บอกว่า มันมาอยู่ในนี้แหละเราแค่เลือกมันมาเราก็เลือกมาใส่ตรงนี้
ใช่แต่จริงๆอ่ะพอตรงนี้มันจะ
อืม
run ทุกอันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะ run ตั้งแต่อันแรกวนวนวนไปทุกจนทุกบรรทัดนี่แหละแต่ถ้าเกิดว่าบางทีเขาก็ไม่ได้นั่นหรอกเขาก็จะลบหมด
อืม อืม
สมมติรวบใช่ไหม
มันจะเป็นลบเรื่อยๆ
ต้อง delete ออกเนาะ
อืม
อืม อ้าวทำไมค้างอันหนึ่ง
อ๋อ
delete อันนั้นข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านั่นแหละ
อ๋อนี่มัน delete หมด นี่เหรอ
เออ สักอันหนึ่งเลยที่มัน delete ได้
อ๋อ
เออ
เนี่ย
แล้วก็ add เข้ามาทีหลัง
ส่วนมากเขาจะ add มาทีละอัน เพราะว่ามัน run ทีละข่าวโต๊ะข่าวทีละช่วงทีละช่วง
อ๋
ทีละช่วง
ไง
อ
ก็เทคหนึ่งก็จะมีหลายๆข่าวในนั้น
เขาจะมีหลายๆหลายๆโต๊ะข่าวอย่างเงี้ยสมมติอันนี้ไม่เอาใช่ไหมเราก็ รีมูฟออกปุ๊บสมมติว่าข่าวเนี่ย
อืม
ปุ๊บ เนี่ยก็สมมติบางช่วงอาจจะมีแค่สี่อัน บางช่วงอาจจะมีหลายๆอันเขาก็จะเลือกเป็นช่วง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 เอาตรงนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเขา จะดีไซน์ของเขาเอง
และ เออ
ทำไมเราเลือก new เนี้ยค่ะมาแล้วทำไมมันถึงมีสี่บรรทัดอ่ะ
ก็ใน new
ในเทค
ในเทค
สามเนี่ยมันมีสี่บรรทัด
อ๋อ
ใช่ใช่
ก็เหมือนไฟล์เทคที่เรา
คือมันแยกบรรทัดให้เราด้วย
จะดูดมาใช่ไหมไฟล์เทคเราต้องพิมพ์ไปก่อน
ใช่มันแลกแยกบรรทัดไว้แล้ว
อ๋อ
อันนี้เขาพิมพ์ไว้แล้วไงว่าบรรทัดหนึ่งข่าวหนึ่งบรรทัดหนึ่งข่าวหนึ่ง
อ๋อแล้วมันโปรแกรมมันคำนวณไว้แล้ว
อืม มันจะไปดูดเอา
ใช่
แล้วเวลาใช้งานก็คือเปิดเต็มตาแล้วก็เปิดอันนี้แล้วก็แค่เพย์
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็ได้เพย์
แล้วมันจะเข้าไปใน
แล้วเนี่ย
มันก็เข้าไปเลย
มันจะเข้าไปอ๋อมันแยกกันทำมันแยกกัน
มันจะเทคไปเลย
คนละ layer
ทำงาน
กันมาเยอะๆกัน
เลย
อ๋อ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ layer ในเต็มตาเลย
ก็เกี่ยวเหมือนกัน
เกี่ยวถ้า
มันต้องเป็น layer ไหนของเต็มตา
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู ตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะ
สมมุติเรา สมมติ take อันนี้
น่ะ layer นี้ไง
เห็นป่ะ ไอตัวกี้เนี้ย background หายไปแล้วก็คือเนี่ยมัน
ตัว background หายไป อันนี้คือน่าจะเป็น layer ศูนย์ป่ะ
น่าจะ layer เดียวกันถูกป่ะไอ
หรือ layer อะไร
layer ที่เรา take อันเนี้ยคือ layer ที่เป็น background มันเลยหายไป background
เออใช่ เพราะฉะนั้นเวลาใช้ต้องหลีกเลี่ยง
คือมันมีตั้ง20อันน่ะ
<laughs>
ก็ต้องดู layer ให้มันต่างกัน
อันนี้น่าจะอยู่ layer 0 1มั้ง
แล้วอันนี้ layer อะไร
แต่ทีนี้จริงๆไอ้ตัววิ่งตัวเนี้ยไม่ควรจะอยู่ที่0หรือ1มันควรจะอยู่ layer บน
แล้วเราไปเปลี่ยน layer มันได้ที่ไหนอะ
ต้องปรับยังไง INI ป่ะ
ได้เปล่าไม่แน่ใจ
บนบนแปลว่า
เดี๋ยวนะขอ
บนบนคือสูงสุดคือ20อย่างเงี้ยเหรอ
0ถึง20ใช่ไหม
เออบน
0เนี่ยคือต่ำสุด
อ๋อโอเค
ก็เหมือนแผ่นใสอ่ะแผ่นใสที่อยู่อันล่างสุดอ่ะใช่ไหมซึ่งอันแผ่นใสที่อยู่ล่างสุดก็คือเราใช้บ่อยที่สุด
นะ อืม
อันบนเนี่ยก็คือมันจะเรา take ไปปุ๊บมันจะทับอยู่ อะไรอย่างเงี้ยมันก็ เราไม่ต้องใช้อันที่ ที่เราใช้ไม่บ่อยคืออันที่อยู่บนบน สำหรับ layer ของ
นี่ไง
อย่างนี้เรียกว่า
ซีนะ
นี่ไงพี่
บ่อยไหม
ปรับได้เลือกเข้าไปปรับในนี้
ไม่บ่อย แต่ใช้ประจำ
อ๋อ
นี่ไงพี่เคยปรับ
ไม่เปลี่ยนบ่อยแต่ใช้ประจำ
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนอย่างนี้
คลิกขวาตรงนู่นไปที่โปรแกรมคลิกปิดอันนี้ก่อน
เพราะฉะนั้นควรเซตไว้ที่20
ก็บนบนอ่ะ
บนไหนก็ได้
เอาตรงไหนวะ
ปิดเลยปิดเลย
ปิดเลยนะอ๋อตรง INI ใช่ไหม
เออ คลิกขวาตรง แล้วก็ไป Open File มันอยู่ข้างล่าง I setting new text
ไหนวะนี่เหรอ
นี่ เดี๋ยวมันคลิก
ช่วยดูด้วย แล้วก็ไปที่ edit
เออมันคลิกก็ได้มั้งมัน
มันไม่คิดเลยเหรอ อ๋อมันเหมือนกัน
เห็น layer นะ
เนี่ย layer ตรงเนี้ย
background ตรงนี้เป็น layer
อ๋อมันก็จะเป็นศูนย์
ศูนย์
ใช่ทีนี้เราก็ต้องอาจจะปรับไป
เราเรียกว่า background
อาจจะปรับไปสัก10ก็ได้
ลอง10ดู
10
ไอ
ใช่ไหม
ตัวนี้ต้องสูงกว่า background
อ๋อแบบ
11
11
ไม่ใช่นะ10ไงแต่ข้างล่างอ่ะที่เป็นตัวหนังสือ
อ๋อตัวหนังสือใช่ไหมตัวหนังสือต้อง 11
ต้องสูงกว่า background 11
ประมาณนี้
แล้วก็กด save
บั๊กไม่ต้องนะ
ไม่มี
ไม่หรือ new text นี้ เอ้ย new text ดิ
New text new text
อันนี้ไม่ได้ใช้
อันนี้ไม่ได้ใช้
เอาเป็น12ก็ได้
เรียงกัน
เราต้องดูว่ามันอยู่ชั้นอะไรบ้างอันนี้คือ background ต้องอยู่ชั้นล่างกว่า text
อืม
นี่ของแต่จริงๆอ่ะตรงนี้มัน semicolon แล้วมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ก็ไม่เป็นไร
ตัวเนี้ย
เทคต้อง11 background 10
แล้วก็ คือ text อ่ะต้องอยู่บน
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ก็คือตัวเนี้ยไป11แล้วกัน
ข้างบนก็เปลี่ยนด้วย มันชนกันมั้ง
ตรงนี้มันไอ้นี่แล้วนี่
มันใช้พี่
ใช้อยู่เหรอเปลี่ยนเป็นอะไร
ก็
11 12 13แล้วนะ 11 12 10 11 12
อ่า หนึ่งสอง อ่า
10เป็น background
นี่
save แล้วก็ run ใหม่ปึ๊บ แต่ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนพวกนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนไฟล์อ่ะ เราต้อง save ตรงนี้ก่อนนะ save แล้วก็ปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่ save เฉยๆมันไม่เปลี่ยนให้
เออ
เสร็จแล้วก็ลองดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค
อ่า
มาแล้วนะแล้วก็เราลองเช็ค
อ่าลองคลิก
ลืม นะไม่ทับกันแล้ว พอเราเปลี่ยนแต่ว่ามันอยู่ข้างล่างเท่านั้นเอง
อืม อ่าไอตัวนี้อยู่บนสุดแล้ว
แสดงว่าไอ้สามเหลี่ยมนี่อยู่
ก็อยู่ตรง background นี่แหละ
อยู่ในกราฟตัวนี้
background ที่เรา save ทับเมื่อกี้เนี่ย
พี่เอาสามเหลี่ยมออกพี่สามเหลี่ยม
เอา save เราออกนะถ้าจะเอาสามเหลี่ยมออกก็คือต้องหยุดนี่ก่อน
อ่าต้องปิดโปรแกรมก่อน
ปึ๊บปิดโปรแกรม แล้วก็ ไอ้สามเหลี่ยมคือตรงนี้ฮะก็คือสีเนี้ยที่เราเรียกมาแล้วก็ลบออกปึ๊บ
อืมก็ save as ไป
แล้วก็ save กลับ save as
save as
แล้วก็ browse อีกทีเพื่อความแน่นอน ปึ๊บ new text new part new picture resource
นี้ก็เท่ากับว่า
แล้วก็ clean file
ไอ้ สามเหลี่ยมเมื่อกี้เนี่ยมันคือมันอยู่ใน
background
layer ล่างๆใช่ไหมพี่
อ๋ออันนี้คือ background
ตอนนี้เหรอตอนนี้มันอยู่บนสุดแล้ว
ตอนแรกอะ ไอ้สามเหลี่ยมมาหรอ
เนี่ยแค่สามเหลี่ยมมันคืออยู่อันเดียวกับอันนี้ไง
มันอยู่อันเดียวกันอย่างนี้ไงมันอยู่กับอันบาร์ไง
หยุด
ที่เรามุดขึ้นมา
ทีนี้เราลบออก ทีนี้เราไปเรียกโปรแกรมใหม่ ปึ๊บ สามเหลี่ยมหายไปละ
สามเหลี่ยมหายไปแล้ว
ทีนี้ตรงนี้มันก็จะมี สามารถแก้ไขได้นะสมมติเรา มีคำที่มันหลุดมาอาจจะพิมพ์ไม่ถูกเลยเราพิมพ์เพิ่มตรงนี้ได้เลย
พิมพ์ อืม
ประมาณนั้นหรือว่าจะจำก็คือจากตรงนี้เรากดจำเดี๋ยวมันจะข่าวนี้
อื
มันจะกระโดดขึ้นไป
ม อืม
อืมถูก
ถูกไหม
หรือว่าติ๊กข้างหน้าก็ได้ถ้าเราไม่อยากเอาข่าวไหนติ๊กออกก็กด
ไม่อยากเอาข่าวไหนก็ติ๊กออกมันก็จะวิ่งเฉพาะข่าวสีน้ำเงิน
ก็จำออก
แค่นี้
อืม
คือโปรแกรมเนี้ย มันก็เหมือนไอ้ที่ Data Link ที่เราจะลิงก์ตัววิ่งอะแหละ
อืม
แต่เนี้ยทำให้มันง่ายขึ้น
สะดวก
สะดวกขึ้น
ใช่เพราะบาง
เพราะบางข้อความเราไม่ต้องการ
ช่องเขาไม่ อืม
แต่สมมติ Data Link มันดูดมาทีพึดหมดเลยไงแล้วมันเบรกไม่ได้
เออ
แต่อย่างเงี้ยเรายังโอเคเรายังเบรกได้เรายังเอาออกได้อะไรอย่างเงี้ยยังแก้ไขได้ ประมาณนั้น
ขอวิธีที่ไปดูอีกทีได้ไหมอันนี้หนูต้องหยุดก่อนใช่ไหมอ๋อหยุด
stop ข้างล่าง เออ
โอ้ย
ก็ stop มันเฉย
stop ปุ๊บ
ๆมันก็ออกเอง
หนูต้องปิดไหม หรือแค่ย่อ
อ๋อต้องปิด
ไม่อันนี้คืออันนี้หน้าจอของตัวโปรแกรมอยู่แล้วไง
อ๋อ
อันนี้เป็นแค่เหมือนกับโปรแกรมเสริมโปรแกรมครอบ
คือ จะไปดูว่าจะแก้ มันอะ
แก้ซีนเหรอ
ใช่ใช่ไอ้หน้านี้ใช่ไหมมันจะโผล่มาหน้าเนี่ยได้ยังไงพี่
ก็ลองปิดก่อนก็ได้
อ๋อต้องปิดทุกอัน
ต้องปิดอันนี้ก่อน
ลองปิดโปรเจกต์นี้ดูเลย ปิดนี่ไปเลยก็ได้
ปิดนี้ก่อน
อ่ะปิดก่อน
แล้วก็ไปที่ไอ้นี้
เต็มตาอันนี้
อ่า
เออเราปิด
ปิดโปรเจกต์นี้ไปเลย
ปิดโปรเจกต์ก็คืออันนี้
ปิดโปรเจกต์สองอ่ะ ไม่ต้อง save
no
ทีนี้ลองเปิดโปรเจกต์ใหม่
ไฟล์ Open Project
Open scene
New project
อ้าวเหรอ
เปิดโปรเจกต์ใหม่ new project
เนี่ยที่เป็นรูปนี้ก็ได้ครับเป็นรูปอะไรนะ
อ๋อ
รูปกระดาษ
นี่อ่ะโอเค
นั่นแหละคือ
new เหรอ
นั่นแหละมันก็จะโล่งๆใช่ไหมทีนี้เราก็ import มา import scene
อ๋อเรา Open ไม่ได้ใช่ ไหม
open scene
ฮะฮะ
ข้างบน open scene ลงมาอีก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 
Open Project Open Scene
นั่นแหละแล้วก็ open เฉยๆเราก็เลือกทีละอันไปเบามา อยู่ได้ดี มีว่าเทค
ไม่มีให้เลื่อนเลย อ๋อ
เต็มตาพัด แล้วก็ new data trigger
New Data Trigger
นี่คือตัววิ่งข่าวแล้วก็ไปที่ resource ของมันแล้วก็ไปที่ scene file แล้วก็ดูว่า เราใช้อะไรอยู่เราใช้ background กับ
อ๋อ
new text สองอันแล้วก็เราก็ add มาทีละอัน
ก็เปิดมาสองอัน อ๋อ ที Open ทีละอัน
ใช่ใช่ open ทีละอัน
ขออีกทีนะ กดอันนี้
ไม่ใช่
เอาแล้วเมื่อกี้หายไปไหน
ก็อยู่
ไอ้โปรเจกต์อยู่โปรเจกต์นี้
โปรเจกต์นี้
อันนั้นคือเปิดโปรเจกต์แต่เนี้ยเราแค่เปิด scene file
ซีนไป
Open Scene
scene open scene
Open Scene Open
ใช่
Browse ได้ดี ไปที่นิวเทค ไปที่เต็มตาพัด ไปที่
New data
New Data
resource scene file
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ background ไป
แล้วก็ new text ตัววิ่งของเราคือ
แล้วก็เมนูเทค
new text
หืม ทำไมหน้าตาแปลกๆ อ๋อ ถูกแล้ว
อ๋อนี่คนละอันกันไม่ใช่อันนี้แล้ว
คนละอันละลบ delete ทิ้งลบทิ้งไงวะ เอาทิ้งไว้ก่อน นี้
บางทีคลิกขวานะ
open scene ปึ๊บ
Open เอาให้คล่องเลย
browse v
B
Viva text data trigger resource
Scene File New
scene file
อ๋อ text call เหรอ
คอวะ
Text core มั้ง
เทคคอ
เออมั้ง
อ๋อ
ใช่
เออนี่แหละ text core ทีนี้ลองเปลี่ยนสีดิลองเปลี่ยนสีก็ได้
อ่า นี้
แล้วเราเปลี่ยนตรงนี้คือคลิกขวาได้เลยไหม ไม่เห็นได้เลย
เนี่ย เสร็จปุ๊บ
อ๋อมาแล้ว
เนี่ย NBT สีม่วง <laughs> แล้วก็ save scene
แอด
เออ
ไปไหนเราไม่รู้ตอนนี้
ไปแล้วมั้ง
<laughs> ต้อง save scene as
เออต้อง save scene as เราก็ไปที่เหมือนเดิม มีว่าเต็มตา new data resource แล้วก็เป็น background
แล้ว save กับ save as มันต่างกันไง
save มันจะตั้งชื่อให้ก่อนไง ที่เรากด save ปุ๊บมันจะตั้งชื่อให้ที่00อะไรเรามันไม่ได้เป็นชื่อที่เราต้องการไง
อ๋อแล้วแต่สุดท้ายก็
เออ
replace มันอยู่ดีใช่ไหมสุดท้ายเราต้อง
อ่าใช่
replace มัน
ใช่ใช่ เนี่ยแล้วลองดูก็ ลองเปิดโปรแกรมดู ปึ๊บเรียกมาสักอันหนึ่งปั๊บปั๊บเอ
มาแล้ว
เปลี่ยนสีม่วงละ ฟอนต์ยังไม่ได้เปลี่ยนสีแล้วก็ถ้างั้นเราก็ไปเปิดตรงนี้เราก็ต้องปิดก่อน
stop
ครับ เนี่ยเปลี่ยนสีน้ำเงินเป็นสีขาว เทคอ่ะ
เทคเราก็เลือกตรงเทคข้างล่างนี้ก็ได้ครับ มันจะได้ไม่ขยื่น
แล้วก็
อืม
ไปคลิกขวา เลือกสีเป็นสีขาว ติดอะไรอยู่วะ
หรือว่า ต้องลองไปดูใน appearance
ลองดูในไอตัวนั้นนะ
เป็นสีน้ำเงิน
แล้วไอ้ตัว
ต้องเคลียร์ไหม
ลองเคลียร์ก่อนก็ได้
อ่า
เป็นสีขาวแล้ว ทีนี้เราก็
อ๋อ
save
เดี๋ยวขอลองนะ
หรือเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้ลองดู
คลิกขวา
สีอื่นเหรอ
เปลี่ยนตรงนั้นก็ได้ไอ้ตรงข้างล่างครับ
ข้างล่างสีขาวข้างล่างตรงคลิก
อ๋ออ๋อ สีน้ำเงินคู่กับสีอะไรดีชมพูอ่อน
ก็ได้แล้วแต่
ตึ๊บอ่ะเอาไม่เห็นเปลี่ยนเลย
แล้วลอง save
อ้าวทำไมไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว
ไม่เปลี่ยน
ก็เนี่ยสีชมพูอ่อนไหมเหรอ
อ๋อไม่ได้กดโอเคไงไม่ได้กด
เมื่อกี้หนูไปกดปิดไง
อ๋อไม่กดโอเค
apply ไง
หนูไปกดปิดไง อ่ะแล้วก็ save as
แล้วก็
Save scene as
save scene as save scene แล้วก็ไป save as
Save as แล้วก็ browse หา
เรา
ได้ดี
เพราะ path ที่นี้มัน default มันไปที่ path ของเต็มตาไม่ใช่ path ที่เรา save ไอ้ตัวนี้ไว้
อันนั้นนะครับ แล้วก็ resource แล้วก็ scene แล้วก็ ที่จริงมันมีชื่ออยู่แล้วเนี่ยเรากด save ได้เลย
text core text core ไม่ได้
นั่นน่ะมันมีชื่อแล้วกด save ได้เลย
อ๋อถ้าเราไม่เลือก save as มันจะเป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้
ไม่มันจะ path ที่มัน set default ของมันคือ path ที่เป็นเต็มตาในไดซี
อ่ามันคนละ path กัน
อ๋ออันนี้มันแยกออกมาที่อยู่ในไดดีอ๋อคนละ
ใช่
path กันเข้าใจละเข้าใจละ
ใช่คนละ path กัน
กดไปเลยเออ
แล้วลอง
เราต้องไป
เปิดโปรแกรม
อันนี้ปิดอยู่แล้ว
ไอ้ย่อลง
ต้องอันนี้ใหม่
ดึงไฟล์
เออกด แล้วกด add ข้างล่าง กดอันนั้น
นั่นแหละ
แล้วก็กด play ได้เลย
แล้วกด play เลย
แล้ว
สีชมพูมาแล้ว
อ่า
อืม
ส่วนไอ้ตัววิ่งอ่ะ ลองเปลี่ยนตัววิ่ง เราไอ้ไม่ใช่ตัววิ่งเขาเรียกว่า ตัว bug อ่ะตัวหน้าข่าวอ่ะ
ตัว
ตัวหน้าข่าวแค่ stop เฉยๆไอ้ไปเปิดไอ้นี่
โมนะ
program editor
กด
stop
อ๋อลืม stop
เออ
แล้วก็ ไปที่หน้าเนี่ย preference เนี่ย ไอ้ตัว bug นี่เปลี่ยนตรง preference นี่ได้เลย
หมายถึงในโปรแกรมนี้เหรอ
อ่าใช่
ในโปรแกรมนี้ได้เลย preference ข้างๆอ่ะ
อ๋อ preference
แล้วก็โลโก้เนี่ยเราไป
อ๋อนี่แหละที่เมื่อกี้จะ
add มาตรงไหนก็ได้
อ๋อมีแค่สองอันเนี้ยที่เราแก้ในโปรแกรม
ใช่ส่วนตัวนี้เราไปเลือกเอาว่า VLV เราเก็บไว้ตรงไหนบ้าง อาจจะยังไม่มีแต่เราก็ สมมติไม่มี นอกจาก VLV เป็นไฟล์อื่นก็ได้นะ
นี่ไหม
ลองไฟล์ new logo ก็ได้ นั่นน่ะเมาส์
อ๋ออยู่
ลองดู
อันนี้คือมันมีมาจาก เครื่องให้
ใช่แล้วก็ save ก่อนไปที่ setting save
ก็เป็นไหนวะ save โอ้อันนี้น่าจะลืมแน่เลย setting
save setting แล้วก็ปิดเครื่องไอ้ปิดโปรแกรม
save setting ปิดโปรแกรม
เปิดใหม่
แล้วเปิดใหม่
แต่ทีนี้ไอ้ตัวที่หน้าข่าวมันอาจจะต้องดูก่อนว่าเขาสร้างมาใหญ่หรือมาเล็กนะ กดข้างล่าง
อืม อ๋อมันไม่ double click
แล้วก็กด play เลย
ตืด
ลองดูดิ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
พิมพ์ใช่ไหม
นี่
เปลี่ยนมาวะ ขายาวจังเว้ย
ไม่เปลี่ยน
ก็อันเดิมนี่หว่า ก็อันเดิมนั่นแหละ
ทำอะไรผิดอ๋อหรือว่าเราเลือกอันเดียวกัน
อันนั้นคืออาจจะอันเดิมนั่นแหละ
อ๋องั้นก็ต้อง stop อ่ะเดี๋ยวลองอีกที
อาจจะเหมือนกันอาจจะเหมือนกัน
เดี๋ยวลองอีกที
เหมือนกันก็คือไอ
มีอันเดียว ไม่ว่าจะอันไหนก็คืออันเดียวกันเงี้ยเหรอ
นั่นแหละตั้งชื่อมันเขาตั้งชื่อแปลกๆนั่นเองแต่อันเดียวกัน
อ๋อ
หรือจะเอาเป็นภาพนิ่งก็ได้ลองดูก็ได้
ภาพนิ่ง
เพราะไอตัวนิวเนี่ยโลโก้เหมือนกันหมดแหละ
อ๋อแล้วภาพนิ่งคืออันไหน
ลองไอตัวสีนี้ แล้วก็ save
อ๋อ setting save setting
แล้วก็ปิด
ปิด
แล้วเปิดใหม่
เปิดไหน ทุกครั้งมันก็โอ๊ยอะไร
ดึงไฟล์ก่อน
อ๋อมัน double click ไม่ได้
แล้วก็ดู
เปลี่ยนมา
เอาหน้าจอขึ้นมาดู
ลืมอีกอะ ปึ๊บ อ๋ออ๋อแต่เราจะลดความเร็วหรืออะไรก็คือทำในนั้น
ทำอย่างนี้
อ้าว
อ๋อไม่มีภาพนี้ไม่มีแต่ว่ามันผ่านไม่ได้
อ๋อ
ผ่านเฉพาะ VRV อย่างเดียว
เออ นั้นก็ดูจากถ้าเกิดจะปรับใช่ไหมไปที่ preference เนี่ยแล้วก็นี่ไงไอ้โดนนี่คือความเร็ว
preference อ๋อ ไม่ต้องก็คือไอ้ที่จะไปยุ่งกับ TEMTA มีแค่รูปแบบ
ไม่ต้องนะไอ้ TEMTA มีแค่ว่า background จะยังไงตัวหนังสือฟอนต์อะไรสีอะไรแค่นั้นเอง
format อ๋อเดี๋ยวเราเอากลับให้
ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ save นี่มันหลุดมันหลุด
เอา เอาใหม่อีกทีสิ เมื่อกี้ก็มาอย่างนี้แล้วหนูก็กดอันนี้นะไป setting
แล้วก็ปิด
ปึ๊บแล้วก็เปิดใหม่
เปิดดูก็ได้ดู
แล้วเราเปิดดูก่อนก็ได้ว่ามันมาไหม preference เนี่ย
setting ก่อนว่ามันมา preference
ไม่มา
แสดงว่าภาพอาจจะไม่มี
อ๋อนี่มันรับนี่ไงทาก้า PNG VLV
อ๋อลองดู
อืม
แล้วก็รับแค่นั้นแหละ
งั้นเราเอาเมื่อกี้ตอนแรกเราอะไร
ลองดู
อ๋อทาก้า
ก็คือลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าเขามีโปรแกรมนี้ใส่แล้วก็เราไม่ต้องสอน Data Link ก็ได้
ครับ
ก็สอนตัวนี้แทน เพราะ Data Link มันอาจจะดูแบบซับซ้อนกว่าไง เห็นไหม
อ้าวทำไมคนละอันน่ะ
เป็นไอ้นี้แล้ว
คนละโลโก้ค่ะ
ก็โลโก้เราคือกินเนี่ยเราเลือกไอ้นี่ไงไอ้นี่มัน บุรีรัมย์ไง
ดูดิตรง setting ว่าเป็นชื่อบุรีรัมย์หรือเปล่า
อ่ะ
ตรง preference อ่ะ
ได้เลยเนาะ ใช่
ก็เนี่ยบุรีรัมย์ตอนแรกเราเป็น
อ่าเห็นไหม
New Tech ไงเป็น
ดูเทคแล้วมันไม่ขึ้นไง
New Thai New อะไรนั่นแหละ นี่ก็ได้เหมือนกัน
อืม เดี๋ยวเรากลับให้เป็นทุกอย่างเหมือนเดิม
ต้องปิดก่อน
ก็ทำให้เหมือนเดิม
stop ก่อน stop ก่อน ไปหน้าแล้ว stop กัน
ไม่ทำนะ
ไม่ใช่ไปหน้านี้นี่ไปหน้า Data Picker นี้ แล้วก็ไอเนี่ย New Rundown
อ๋อ
stop ก่อน แล้วค่อยไปเปลี่ยน
เอาใหม่นะ โลโก้
New Thai อันนั้นแหละ
อืมไปคิด
เออใช่วะ เออใช่แหละ
เดี๋ยวก็รู้ อันนี้มันคือครอ
ก็ตัววิ่งไง
เท่านั้น ปิดแล้วเปิดใหม่ ไฟล์ preference อ๋อไม่กลับมาใช่
อ่ะตรงแล้ว
โอเค ลองเพลดูอ้อยังเพลไม่ได้โอ้
วิ่งข่าว
ไม่ใช่อีก
วิ่งข่าวก่อน
โอเค
แล้วก็เปิดดูหน้าจอ
แล้วเราก็ไปดูอันนี้ซึ่งมาแล้ว
อ่ะมาเหมือนเดิมแล้ว
ตอนแรกมันเป็นสีเทาแล้วก็สีขาวใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวกลับให้เป็นเหมือนเดิมเนาะ
ไม่ต้องเดี๋ยวไปหาเขาเราค่อย test
อ๋อ
นี่เรา test แล้ว ก็เดี๋ยวค่อยสอนเขาเปิดอย่างนี้ให้เขาดูแล้วเราลองเปลี่ยนสีเขาดูไง
ก็วิธีการเริ่มต้นเราก็มาดูหน้านี้ก่อนว่ามันชื่อไฟล์อันนี้
ว่ามัน save อะไรไว้แล้วก็ไปเปลี่ยนในหน้านั้น
อันนี้ ค่ะ ลองไหมน้อง
ผมจำได้หมดแล้ว
ฮะ
ผมจำได้หมดแล้ว
เดี๋ยวเครื่องอยู่อย่างนี้ก็ค่อยๆเล่นไป